วาด ทรงกลมฟ้านะครับ ของผู้สังเกต 15 องศาเหนือ เราก็วาด วงกลมพื้นฐานขึ้นมาแบบนี้ก่อน ใช้เส้นตรง2เส้นตัดกัน แล้วก็เอาจุดตัดของเส้นตรงเป็นจุดหมุนของวงเวียนวาดวงกลมขึ้นมา1วง กำหนดจุดตัดของ วงกลมกับเส้นตรงเป็น4จุด ก็คือจุดจอมฟ้าด้านบน จุดจอมฟ้านี่ก็คือ สมมุติว่า ถ้าเอาคนไปยืนในทรงกลมฟ้า จุดจอมฟ้าก็จะอยู่ เหนือหัว ชื่อจุดเหนือศีรษะ ตรงข้ามจุดจอมฟ้ามีจุดจอมดิน กำหนดจุดทิศ2ฝั่ง ด้านนี้เป็นทิศเหนือ อีกด้านเป็นทิศใต้ จริงๆจะกำหนดให้มันสลับกันก็ได้ แต่ว่า เดี๋ยวมันจะงง ไม่เหมือนที่จารย์สอน สิ่งแรก ที่วาดได้หลังจากนี้ก็คือ เส้นขอบฟ้า เราเอาจุดหมุนวงเวียนเนี่ย ไปจุดไว้ที่จุดซีนิต แล้วก็กลางวงเวียน ให้มาตัดที่ทิศเหนือทิศใต้ พอดี แล้วก็วาด เส้นขอบฟ้าขึ้นมา ด้านนี้ใช้เส้นทึบหน่อย โอเค แล้วก็ย้ายจุดหมุนวงเวียนเอาให้มันกลางเท่าเดิม เอาจุดหมุนวงเวียนไปไว้ที่จุดจอมดินแทน คราวนี้ใช้เส้นประ โอเค ก็จะได้เส้นขอบฟ้ามา เส้นขอบฟ้า โอเค ได้เส้นขอบฟ้ามาทีนี้ อีกความรู้หนึ่งของเราก็คือ ถ้าเป็นผู้สังเกต 15 องศาเหนือ ถ้าผู้สังเกตที่อยู่ 15 องศาเหนือ หันหน้าไปทางทิศเหนือ มุมเงย 15 องศา เราจะเจอ ขั้วฟ้าเหนือ เดี๋ยวเราจะวัด มุมเงย 15 องศา ถ้าวางแนวนอนมันคือ 0 ก็ เบี่ยงไป 15 องศาเหนือ โอเค แล้วก็ ลากเส้นตรง ผ่านจุดตัด เป็นแนวเส้น NCP ก็อย่างที่บอกว่าลากให้ยาวๆไว้เราจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้ แต่ว่าพอส่งก็ลบไอ้ที่มันเกินทรงกลมฟ้าออกไป ก็กำหนดจุด NCP อยู่ด้านบน ตรงข้ามกับ NCP ก็จะเป็น SCP ขอบฟ้าหาย โอเค แล้วก็ วาดเส้น ตั้งฉาก เพราะว่าตอนนี้เราทำขั้วฟ้าเหนือขั้วฟ้าใต้อะถ้ามีเส้นตั้งฉากมันก็คือ ศูนย์สูตรฟ้า ก็จะ วาดตั้งฉาก ถ้าตั้งเป็น 90 ก็ลบไป 15 องศา วาดขึ้นมาอย่างนี้ สีเหลืองก็จะเป็นเส้นศูนย์สูตรฟ้า แต่เราต้องทำให้เป็น3มิติก่อน เราก็จะเอา วงเวียน จุดหมุนของวงเวียนเนี่ยเป็นจุดที่ NCP แล้วก็ปรับให้มัน ปลายดินสอบริเวณที่เราจะลาก ตัดกับด้านบนด้านล่างของเส้นสีเหลืองพอดี ประมาณนี้วาดเส้นทึบขึ้นมาก่อน เพื่อบอกว่ามันอยู่ด้านหน้า แล้วก็เอาจุดหมุนวงเวียนไปไว้ที่ SCP ลากเส้นประขึ้นมา โอเค ก็จะได้ เส้น ศูนย์สูตรฟ้า แล้วก็ใช้นิยามทางดาราศาสตร์กำหนดทิศที่เหลือ ก็คือ จุดตัดระหว่างเส้นศูนย์สูตรฟ้ากับ เส้นขอบฟ้าเป็นทิศตะวันออกกับทิศตะวันตก เราก็จะได้ แนวทิศตะวันออกทิศตะวันตกเป็น โอเค ซึ่งก็คือ สมมุติถ้าหันหน้าไปทางทิศเหนือ กวาดไป 90 องศาเจอทิศตะวันออก กวาดมาเจอทิศใต้ กวาดมาอีก 90 เจอทิศตะวันตก แล้วก็กวาดไปอีก 90 ก็เจอทิศเหนือ ก็ปกติ เป็นกำหนดทิศปกติ อันนี้ก็เป็นทรงกลมฟ้าพื้นฐานละ แต่เรายังใส่ได้อีกเส้นหนึ่ง ก็คือ เส้นสุริยวิถี ก็ใช้ความรู้ว่า ไอ้แนวเส้นสุริยวิถีเนี่ย มันทำมุม 23.5 องศากับเส้นศูนย์สูตรฟ้า เมื่อกี้เราวัดมุมเป็น 15 ใช่ไหม มันได้ 75 เรากวาดไปอีก 23 องศา 23.5 แล้วแต่จะวัดได้ก็ อยู่ประมาณ 52 นี่ก็จะวาด สุริยวิถี สีส้ม แล้วก็ทำให้สุริยวิถีมันเป็นสามมิติ ก็จะวาดเส้นโค้ง คราวนี้จะใช้วงเวียนไม่ได้แล้ว เพราะว่า วงเวียนมันจะไม่ตัด เราก็จะพยายามวาดเส้นให้มันโค้งที่สุด ลากจาก หัวเส้นสีส้มนะ ไปหาทิศตะวันตก แล้วก็ไปหาปลายเส้นสีส้ม ก็จะได้ประมาณ นี้ แล้วก็ฝั่งเส้นประ เราก็จะไปวาดเส้นประ ก็เอาหัวท้ายของเส้นสีส้มเนี่ย เหมือนเดิม แต่อีกฝั่งก็จะไปหา จุด E จุดทิศตะวันออก เส้นประ ประมาณนี้ ก็จะได้เส้น สุริยวิถีขึ้นมา โอเค ตอนนี้ก็ได้ ทรงกลมฟ้าของผู้สังเกต 15 องศาเหนือ ที่จะใช้ทั่วไปได้ละ แล้วเดี๋ยว ก็จะทำเป็น หาเวลาขึ้นตกดวงอาทิตย์ อ๋อ ยังมีอีกเส้นหนึ่ง ก็คือเราจะวาดเส้นที่มันแบ่ง เวลา ออกเป็น4ส่วน 1 วันเนี่ยมันเป็น 24 ชั่วโมง เราจะทำให้มันแบ่งเวลาออกเป็น4ส่วน ก็จะแบ่งเป็น 4 ชั่วโมง วาดคล้ายๆตอนวาดสุริยวิถี เราใช้ NCP คราวนี้ NCP ลากไปหาทิศตะวันออก ลากไปหา SCP ฝั่งนี้อยู่กับเส้นประก็จะวาดเป็นเส้นประ ก็จะ ประมาณ นี้ เส้นเขียวน้ำทะเลนะ แล้วก็ NCP ไปหา ทิศตะวันตก แล้วก็ไปหา SCP พยายามดูให้มันตัดกัน อันนี้มันไม่ค่อยตัด ใช้เส้นจุดวาด โอเค อันนี้ครบละ อันนี้ก็จะเป็นเส้นหลักๆที่ใช้ในการวาดทรงกลมฟ้า แล้วเดี๋ยวไปหา เวลาขึ้นตกดวงอาทิตย์